สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมแนวทางของวันอาทิตย์จ้าวันที่สามเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนสิงหาเนาะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและกาตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอยคนที่สอง ฮานอยมัดรวมจากแนวทางเลขเด่นให้เด่นเจ็ดกับสี่กันแปด ผลน้อยรอบเฉพาะกิจรอบแรกจะสี่ศูนย์สามหลางสองเจ็ด สำหรับสองเจ็ดชุดเด่นของเราไปบ่ถึงเจ็ดสองเนาะหายเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งวีไอน้อยเฉพาะกิจหลางเข้ามาสองเจ็ดจะมาเด่นเจ็ดจ้าเจ็ดหนึ่งก็เสียดไปเนาะ สำหรับน้อยรอบ พิเศษจ้าเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับเจ็ดเจ็ดสี่ล่างนี่หกเก้าเนาะสำหรับล่างหกเก้านี่พลาดไปจากของเฮามี โอ้สี่เก้าเนาะ มามีสี่เก้าเข้ามาหกเก้าเนาะสำหรับบนนี่มาเจ็ดเจ็ดสี่สำหรับเจ็ดเจ็ดสี่สุดสามตัวบนบ่ได้จับหายเนาะเบิ่ง คู่เด่นมาเลยตัวนี้เจ็ดนี่มาทางหลักร้อยหลักหลักสิบเนาะเบิ่นหน้าจ้าเจ็ดเจ็ดสี่เด้อจ้าโอ้โหเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ก็บ่ได้จับหายเนาะเบิ่นหน้าเบิ่นหลังเลขห้ามเนาะจ้าสุดสามตัวเนาะมาครบแต่บ่ได้จับให้สำหรับเจ็ดสี่เข่าสี่เจ็ดจะโตกลับเน้นๆเลย เด่นสี่ของเฮามาจ้า สำหรับน้อยรอบปกติจ้า สองแปดหาล่างหกเจ็ดจ้าสำหรับหกเจ็ดรอบปกติจับคู่พลาดไปนอเลขพี่น้องให้เจ็ดแปดเข้ามาหกเจ็ดเบิ่งค่ะสำหรับเด่นเจ็ดของเฮามาจ้ะสำหรับรอบปกติล่างจ้า อ่าสำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายจ้ะแปดศูนย์สี่ล่างสี่เก้าจ้ะสำหรับสี่เก้า วี พี ล่างเข่าตรงๆจะเน้นพิษตูเนาะเด่นสี่เน้นสี่เจ็ดกับสี่แปดมาสี่เก้าแต่ว่ามาให้แบบตรงๆเนาะเด่นสี่ของเฮามาจ้ะบนมาศูนย์สี่จับคู่พลาดไปเนาะสำหรับเด่นเจ็ดจับให้เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ไปบ่ถึงจะมาเด่นสี่จ้ะเด่นสี่ของเฮามาเด้งๆโอ้สำหรับ วี พี สี่ สี่บนสี่ล่างจับได้ล่างเนาะตรงๆจ้า สำหรับสูตรสามตัวเสียดอยู่นิดหนึ่งเนาะสำหรับสูตรสามตัวอย่างน้อยพิเศษกับบริจับหายเนาะเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เนาะ สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี เข้ามาแปดศูนย์สี่ของเฮามี ศูนย์แปดหนึ่งเบิ่งมีแปดมีศูนย์จะสี่กับหนึ่งถือว่าใกล้เคียงอยู่นิดหนึ่งเนาะ อ่ะ สำหรับฮานอยมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะโอ้แนวทางของเฮามื้อนี้เนาะสำหรับน้อยมารวมเด่นนี่มาครบถูกน้อยเลยตัวนี้ แต่จับคู่เข่าสองน้อยเนาะรอบพิเศษกับรอบ วี ไอ พี จ้าอ่าโอเคสำหรับมื้อนี้ ตามลุ้นกันต่อจ้ะ อ่าเสียงอาจสิเบาไปนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าเสียงเบาไปหรือว่าเสียงขาดขาดหายหายก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะ อ่าตั้งใจฟัง ตั้งใจเบิ่งตั้งใจฟังเด้อจ้ะเพราะว่า เจ็บคอจากคอแหบคอแห้งก็เลยเสียงก็เลยอาจสิเป็นแบบขาดขาดหายหายแต่ตอนนี้ก็คือเจ็บคอมีอาการแบบว่าคันคอจะเว้าเสียงดังก็บ่ได้จ้ะ คันคออ่าสำหรับมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากกับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตร หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจ้ะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะเพราะว่าฮานอยลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อย ถ้าบ่มักมัดรวมก็มีแยกน้อยให้รับชมจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับรวมนี่ก็คือรวมทุกน้อยจากเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละฐานคือกันเนาะว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดก็ลองเบิ่งได้เนาะจ้า เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะสำหรับมื้อนี้มัดรวมให้เด่นหนึ่งกับเจ็ด สำหรับเด่นหนึ่งจ้า สาม สี่ ห้า หกสำหรับเด่นเจ็ด แปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งจ้ะ กันจากกันเด่นหก <coughs> มีหกเจ็ด <coughs> หก หกเจ็ดตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้ะ หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะหกแปด หกเก้าอ้าวหกแปดหกศูนย์หกสองเด้อจ้ะโอ้ ขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะปกติสิเขียนเรียงมื้อนี้ลืมเบิ่งจ้ะ สำหรับชุดกันจ้ะ หกเจ็ดหกแปดหกศูนย์แล้วก็หกสองอ่าขอแก้ไขนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรสามตัวกันก่อนเนาะ สามตัวบนฮานอยมารวมมื้อนี้จับให้ หนึ่งอ่าเจ็ดหนึ่งหกจ้าเลขเด่นเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งสี่หก สี่เจ็ดหก ศูนย์ หกแปด เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนเนาะ สำหรับโตเน้นสุดสามตัวบนจะศูนย์หกแปดมุมสุดท้าย กับ เลขเด่นเจ็ดหนึ่งหก กันจ้าหกแปดหกสองอยู่มุมสุดท้ายจ้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งหก สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆสี่น้อยเลยละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆฝากกดติดตามและก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเพื่อสิได้บ่พลาด แนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า